คนเหนือเปิ้นต้องกินกันเนาะเนาะโอ้โห นกหรือไก่แจ้หมูนี่ตับไตแก่นมาเละมาเละ <laughs> ผักหมูนี่เก็บลูกบ้านกับติดตรงมาทั้งนั้นนะเจ้านี่บ่ได้ซื้อเลยเนาะปลอดสารเคมีแน่นอนเพราะเฮาพ่นยาเจ้า ดู ผักกันถงหน้าตามันจะเป็นอย่างอี้เจ้า ผักเพชรมันจะมีลักษณะแบบนี้เจ้าเป็นดอกๆอย่างอี้นี่ สวัสดีเจ้าวันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้แม่เปิ้นจะเนี่ยแกงแคเจ้า แกงแคนกวะนี่ นี่เจ้านี่จะเป็นเครื่องแกงแคบ่นะเจ้านี่ผักมันนี่เก็บในบ้านหมดนะนี่นะผักละวะ ผักกันถงวะเจ้านี่ ผักกันถงหน้าตามนจะเป็นอย่างอี้เจ้า นี่บะเขือผักเพชร
อันนี้บัวตัวกัน
นี่ผักเพชรไข่บ่เคยหันห้องนี่ผักเพชรมันจะมีลักษณะแบบนี้เจ้าเป็นดอกๆอย่างอี้นี่ และอันเวลาเปิดจะเอาใส่แกงแคเนาะใส่กับแกงบะบวบเหมาะ มันเผ็ดเน็ตลิ้นดีหรอลำดี เพิ่งบนห้องผักเพชรเนาะมันจะแบบเน็ตเน็ตลิ้นมันจะว่าเผ็ดดีเด้อ มันลำดี นี่เจ้าแล้วก็มีบะบวบนี่ ลองฟักแก้วย่อนฟักทองนี่นะ อร่อยแกงแค นี่เจ้าอีแม่เปิ้นก็เริ่มทำแล้วเนาะตั้งน้ำมันไว้ใส่หอมขาวตุบลงไปแล้วก็ใส่พริกแกงลงมาเจ้า ในเครื่องพริกแกงก็จะมีเม็ดผักป้อมข่าจะไคร้หอมขาวหอมแดงกะปิเกลือเจ้านี่นะแล้วก็พริกเนาะนี่ ใส่ลงมาเลยเป็นพริกแกงเหนือสูตรทั่วไปนี่นะเจ้า เพราะว่าเปิ้นตำไว้แล้วเนาะนี่ เสร็จแล้วก็ใส่นกลงมาเจ้านี่ แกงแค่นกว่าไปได้กาดมาเจ้านี่นะ นี่เจ้าคั่วไปคั่วมาสักกามก็เริ่มสุกละเติมน้ำลงมาเจ้านี่ ดู มาเจ้าน้ำแกงเดือดละเปิดฝาแล้วนี่เราก็จะใส่ผักลงแล้วเจ้านี่ ผักแกงแคตีแม่เปิ้นใส่ตะกี้เนาะเอาไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเจ้านี่ ผักหมูนี่เก็บลูกบ้านกับติดตรงมาทั้งนั้นนะเจ้านี่บ่ได้ซื้อเลยเนาะปลอดสารเคมีแน่นอนเพราะเฮาพ่นยาเจ้า ดู อืม นี่เดี๋ยวเขาก็กลนๆให้กำเนาะ ดู ฟื้นไปฟื้นมากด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 เดี๋ยวเขาก็จะปิดฝาไว้เจ้า รอให้มันสุกเนาะโอ้พอละ ตับมันนี่ไต โอ้ ปิดฝาไว้ก่อนเจ้า รอทุกอย่างสุกก่อนเนาะ นี่เจ้า สุกละ เริ่มปรุงละ นี่ เติมแป้งหวานลงมาเจ้า โอ้โห หอควันเหรอ ดู โอ้ หอมเนอะ หอม สีจะลำไว้
ลำแหน่
ลำแน่ <laughs> รสชาติอาจจะนัวพอแล้วเนาะ <laughs> ละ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 บางคนแปลงแล้วชิมมาแล้ว
จิ้มปากหลวง
<laughs> ใช่ผักหลวงชิมมาแล้ว <laughs> ช่วงนี้อากาศเย็นนะเจ้า ตอนเจ้ามานี่เย็นหน่อยแม่บนใส่เสื้อแขนยาวไปกาดละ อืม เห็นไหม เนาะ
น้ำแต่เนี่ย
จับเนาะ เพราะว่าแบบดูสีแล้วแบบเปิดหม้อมานี่หอมแบบหอมนัวๆเลยเข้มข้นนะ
เข้มข้นเนาะ
เรียบร้อยละเจ้า นี่เจ้าเรียบร้อยละตักใส่ถ้วยเลย แกงแคนกว่าเจ้าอีแม่มันไปได้ลูกกาดมาเนาะ ดู คนเหนือเพิ่นต้องกินกันเนาะเนาะ โอ้โห นกหรือไก่แจ้หมูนี่ตับไตแก่นมาเละมาเละ <laughs>
กินคนเหนือ
นี่ เหมาะเจ้า มาเนอะเจ้า กับข้าววันนี้ แกงแคลำๆพอเหรอ น้ำแกงแบบหืมหอมขนาดหวานจวกๆเลยนะเจ้า แกงแควันนี้นะเหมาะแต่เนอดู หน้าตาน่ากินขนาดเจ้า ผักต่างๆนานาเฮาก็เก็บเอาในรั้วบ้านนี่เนาะ เหมาะเจ้า